สวัสดีครับผมอ่าคลิปนี้นะครับก็จะพิเศษหน่อยนะครับพิเศษหน่อยนะครับเพราะว่า กับพิเศษทุกครั้งนะครับเป็นอย่างที่ว่าพิเศษว่าที่เพราะว่า แต่ละคลิปนะครับที่ทำออกมาก็คือจะประมาณว่าผมก็ เพิ่งแกะมาเล่นได้แบบสดๆนะครับพอเล่นได้ปุ๊บคือมันใจสิขาดนะครับเนาะก็คืออยากมาแบ่งปันนะครับแบ่งปันทันทีนะครับผมแต่คลิปนี้ที่บอกว่าพิเศษเพราะว่าเป็นลายลำเพลินที่เรียกว่าค่อนข้างยากนะครับค่อนข้างยาก ก็คือเป็นทางของคุณพ่อนะครับคุณพ่อบุญมาเขาวงหรือว่าอาจารย์บุญมาเนี่ยครับผม ของท่านอาจารย์บุญมาก็จะมีทั้งหมดที่ผมทำไว้นะครับจะมีอยู่ สามสิบหกท่อนนะครับสามสิบหกท่อนนะครับผม จะค่อนข้างยากแต่ว่าคือเรียกว่าเราจะหัดหัดไปพร้อมๆกันเลยเนาะเพราะว่าสมมติว่าผมได้มาท่อนหนึ่งผมก็ ทำโน้ตออกมาผมก็จะมาแนะนำเลยประมาณนั้นนะครับก็คือคือเล่นไปลุ้นไปว่าผมจะได้เมื่อไหร่ว่างั้นเถอะคือเล่นไปแบบมือต่อมือเลยเนาะครับคือได้ปุ๊บกับมาแบ่งนะครับแต่ว่าโน้ตจริงๆก็ ก็จัดเสร็จแล้วครับโน้ตจัดเสร็จแล้วแต่ว่าไอ้ตัวคนสอนเนี่ยมันยังเล่นไม่ได้ครับผมประมาณนั้นเนาะที่เจ้าของยังเล่นบ่ทันได้ทั้งหมดนะครับแต่ว่าก็จะเล่นแบบ <coughs> จังหวะซาๆนะครับเล่นซาๆให้เมืองเนาะครับเนาะก็คือฝึกไปพร้อมๆกันเนาะครับนะเดี๋ยวลองมาฟังเมืองเนาะครับว่าทำนองเนี่ยสิมักกันบอนะครับเนาะแต่ว่ามวนนะครับมวนมวนแต่ว่ายากจักหน่อยเพราะว่ามันจะมารวบรวมมีทั้งแบบออกทางออกไปทางสุดสแนนคล้ายๆเปลี่ยนคีย์นะครับแต่ว่าก็จะเอาแบบโน้ตตรงๆให้เลยนะครับแล้วก็จะเล่นเป็นคีย์ A minor นะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองฟังดูก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ วันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำก่อนทั้งหมดห้าท่อนนะครับผมห้าท่อนนะครับทำนองของอาจารย์บุญมาเขาวงนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูโน้ตกันข้างในเลยนะครับผมโอเคครับพอดีข้างนอกมันเสียงดังเนาะไปไปกันเลยครับผมเข้ามาข้างในเรียบร้อยนะครับเหมือนเดิมนะครับ ติดไมค์ไว้ตรงนี้ครับหัวน็อตเดิมนะครับบ่ได้เจาะหูด้วยครับติดกาวครับผม ไมค์หนีบไว้ตรงนี้เลยนะครับเนาะเป็นเสียงพิณสดๆนะครับผม เดี๋ยวจะมาแนะนำก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้เอาเอาห้าท่อนแรกก่อนนะครับ ท่อนหัวนะครับท่อนหัวของลำเพลินทางอาจารย์บุญมานะครับผมเอาเหมือนเดิมครับเดี๋ยวเล่นให้ฟังทั้งหมดก่อนนะครับทั้งห้าท่อนเลยนะครับผมยังไม่ร้องโน้ตนะครับอ่าฟังเลยครับผม แค่นี้ครับผมวันนี้นะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับห้าท่อนนะครับอ่าเดี๋ยวทีนี้จะร้องออกมาเป็นตัวโน้ตนะครับผมห้าท่อนเลยนะครับเริ่มครับ ลาลาลาทีลาซอนฟาฟามีเลเลมีฟามีฟาลาฟามีเลเลลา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 เลทีลาฟาฟามีเลเลมีฟามีฟาลาทีเลฟาเลมีลามีโดเรมีลาซอนมีเลมีโดเรมีลามีโดเรมีลาซอนมีเลโดลาซอนลาเลโดลาซอนลาโดเลโดลาซอนลาโดลาเลโดลาซอนลาโดเลมีเลโดลาซอนลา โอเคครับครบห้าท่อนนะครับอ่ะทีนี้ก็มาดูกันทีละท่อนเลยนะครับผมทีละท่อนนะครับเริ่มจากท่อนที่หนึ่งครับผมท่อนที่หนึ่งนะครับ ลาลาลาทีลาซอนฟาฟามีเลเลมีฟามีฟาลาฟามีเลเลลา แค่นี้ครับ ลาลานะครับคือ แถวบนนะครับแถวบนก็คือไม่มีสัญลักษณ์ใดๆนะครับไม่มีจุดไม่มีอะไรเลยก็คือเป็นสายหนึ่งหรือว่าเสียงกลางนะครับสายหนึ่งนะครับลาก็ตรงนี้ครับ ช่องที่สี่สายหนึ่งนะครับ ทีก็ตรงนี้ครับก็ยังเป็นโทนเสียงกลางอยู่นะครับ อ่าซอน ฟา แบบนี้นะครับฟาจริงๆตัวนี้นะถ้าตามโน้ตสากลคือฟา sharp นะครับผมแต่ในในทางพิณก็เรียกเป็นฟาเลยนะครับเพราะว่าเราจะมาร้องเป็น ลาลาลาที่ลาซอนฟา sharp โอ้มันกับว่าคือนะครับเนาะอ่าก็เรียกเป็นฟานะครับฟาจริงๆอยู่ตรงนี้ นี่คือฟา sharp ที่เราเล่นกันคือฟา sharp นะครับแต่เรียกเป็นฟาว่างั้นเถอะอ่าโอเคนะครับ ส่วนบรรทัดที่สองก็จะมี แค่เลตัวเดียวครับที่เป็นสายสองนะครับช่องที่สี่ตรงนี้นะครับเลนะครับโอเคเนาะท่อนที่หนึ่ง ลาลาลาที่ลาซอนฟาฟามีเลเลมีฟามีฟาลาฟามีเลเลลา แค่นี้ครับเอาใหม่นะครับ ลาลาผมของผมจะเริ่มจากนิ้วกลางนะครับนิ้วกลางตัวลาเพราะว่าจะได้ตบ มาทีตรงนี้ใช้นิ้วนางนะครับผมลาลาลาทีลาซอนฟาฟามีเลเลมีฟามีฟาลาฟามีเลเลลา เอาใหม่นะครับลาลาลาทีลาซอนฟาฟามีเลเลมีฟามีฟาลาฟามีเลเลลา ไม่ลองโน้ตนะครับแบบนี้นะครับ อีกรอบครับ ลองเร็วๆดูนะครับผม ลาลาลาทีลาซอนฟาฟามีเลเลมีฟามีฟาลาฟามีเลเลลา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 ทีลาซอนฟาฟามีเลเลมีฟามีฟาลาฟามีเลเลลา ลาลาลาทีลาซอนฟาฟามีเลเลมีฟามีฟาลาฟามีเลเลลา โอเคครับจบไปนะครับสำหรับท่อนที่หนึ่งนะครับผม ต่อไปท่อนที่สองครับเหมือนเดิมครับลาลาที่เดิมจะเพิ่มมานะครับ ลาลาลาเลทีลาฟานะครับ เลเป็นเสียงสูงนะครับทีนี้นะครับเสียงสูงจากที่บอกไว้นะครับเสียงสูงคือเริ่มจากโดลงมานะครับ จากโดช่องที่หกลงมานี่โดเรมีฟาซอนลาทีโดเรมี พวกนี้เป็นเสียงสูงทั้งหมดนะครับเวลาโน้ตให้โน้ตไปจะเป็นจะมีจุดข้างบนนะครับผมอ่าสำหรับเลก็คือหยุดติดโดตรงนี้นะครับ อ่าเริ่มใหม่นะครับท่อนที่สองนะครับ ลาลาลาเลทีลาฟาฟามีเลเลมีฟามีฟาลาทีเลฟาเลมี เอาใหม่นะครับจะมีเทคนิคหน่อยนะครับท่อนที่สองนะครับ ลาลาลาเลทีลาฟาฟามีเลเลมีฟามีฟาลาทีเลฟาเลมี เอาใหม่นะครับ ลาลาลาเลทีลาฟาฟามีเลเลมีฟามีฟาลา ทีเลฟาเลมี ให้ดูเฉพาะท่อนนี้นะครับมีฟาลาทีเลฟาเลมี สังเกตนะครับฟาลาจะมีเส้นควบแบบนี้นะครับฟาลาแล้วก็ ทีไปเลนะครับทีต่ำไปเลต่ำนะครับผม <coughs> แล้วก็ตัวเลมีลูกศรชี้ลงแบบนี้นะครับหมายถึงไม่ดีดนะครับไม่ดีดคือตบลงอย่างเดียวคืออย่างนี้นะครับ เล แบบนี้เลยนะครับแบบนี้นะครับ เลเพราะอะไรต้องเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเวลาเราเล่นเร็ว มันบ่ทันครับมือบ่ทันครับจังไดกับบ่ทันครับเวลาเล่นเร็วยังไงก็ไม่ทันครับผมดูนะ มีฟาลาทีเลฟาเลมีแบบนี้นะครับ นี่ครับดีไม่กี่ครั้งครับ ไม่ได้ดีดนะครับ มีฟาลาฟาลานะครับดีดควบนะครับมีฟาลาที เอาใหม่นะครับมีฟาลาที แล้วก็ตบมาที่เลต่อนะครับเล ฟาเลมี เอาใหม่นะครับมีฟาลาทีเลฟาเลมี แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับเอาใหม่นะครับท่อนที่สองนะครับ ลาลาลาเลทีลาฟาฟามีเลเลมีฟามีฟาลาทีเลฟาเลมี ลาลาลาเลทีลาฟาฟามีเลเลมีฟามีฟาลาทีเลฟาเลมี อ่ะต่อไปเป็นท่อนที่สามนะครับท่อนที่สามกับท่อนที่สี่เลยนะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้ผมลืมอัดครับมาตัดต่อแล้วอ้าวไม่มีครับสาม สี่ลืมครับลืมพอดีมีแขกมาแวบๆก็เลยพอมาอัดต่อไปท่อนที่ห้าเลยอ่ะก็เลยมืดก่อนนะครับผมอ่ะท่อนที่สามนะครับ พื้นฐานลายลำเพลินเลยครับลามีโดเลมีลาซอนมีเลมีโดเลมี ก็คือลาสายสองสายเปล่าครับมีก็สายหนึ่งสายเปล่านะครับโดยไม่ต้องไม่ต้องกดเลยครับผมลามีนะครับอ่าโอเคนะครับ ลามีโดเลมีลาซอนมีเลมีโดเลมี เอาใหม่ครับ ลามีโดเลมีลาซอนมีเลมีโดเลมี แบบนี้นะครับ ลามีโดเรมีลาซอนมีเลมีโดเรมีลามีโดเรมีลาซอนมีเลมีโดเรมี ท่อนที่สามนะครับรอบเดียวนะครับรอบเดียวนะครับผม ลามีโดเรมีลาซอนมีเลมีโดเรมี ต่อไปท่อนที่สี่ครับ เหมือนกันครับกับท่อนที่สามนะครับต่างกันเฉพาะ ตรงท่อนจบครับ จบด้วยโดลาซอนลาครับผมโดลาซอนลานะครับตอนจบนะครับซอนสายสามตบนะครับปั๊บ แบบนี้นะครับเอาใหม่นะครับท่อนที่สี่นะครับลามีโดเรมีลาซอนมีเลโดลาซอนลา เอาใหม่ครับ ลามีโดเรมีลาซอนมีเลโดลาซอนลา อีกรอบครับลามีโดเรมีลาซอนมีเลโดลาซอนลา เร็วๆนะครับ อ่ะต่อไปท่อนที่ห้านะครับผมจะมีอยู่สองบรรทัดนะครับท่อนที่ห้านะครับผม เดี๋ยวผมจะร้องโน้ตให้ฟังก่อนนะครับทั้งสองบรรทัดเลยนะครับ อ่ะเริ่มครับผม เลโดลาซอนลาโดเลโดลาซอนลาโดลา เลโดลาซอนลาโดเลมีเลโดลาซอนลาแบบนี้นะครับ เลโดลาซอนลาโดเลโดลาซอนลาโดลาเลโดลาซอนลาโดเลมีเลโดลาซอนลา เอาใหม่นะครับ ท่อนที่ห้านะครับเลโดลาซอนลาโดเลโดลาซอนลาโดลาเลโดลาซอนลาโดเลมีเลโดลาซอนลา ทีนี้เรามาดูโน้ตกันนะครับ เลลาโดมีจุดข้างล่างนะครับผมก็หมายถึงเป็นเสียงต่ำนั่นก็คือสายสองนะครับ ซอนมีเลขสามอยู่ข้างบนก็หมายถึงดีดสายสามนะครับผม แต่ใช้ตบนะครับใช้ตบสายนะครับ แบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับเวลาดีดเร็วจะได้ทันนะครับผม แล้วก็ในวงเล็บนะครับลาโดนะครับลาโดมีเส้นโค้งนะครับก็หมายถึงดีดครั้งเดียวออกเป็นสองตัวโน้ตก็คือดีดลาแล้วตบมาที่โดนะครับแบบนี้นะครับ ลาสายสองสายเปล่านะครับ ออกเสียงเป็นโด แบบนี้นะครับออกเสียงเป็นโด โดก็คือลาโดลาโดนะครับในวงเล็บคือดีดครั้งเดียวนะครับลาโด อ่าโอเค เดี๋ยวเล่นเลยนะครับผม เลโดลาซอลลาโดเลโดลาซอลลาโดลา เลโดลาซอลลาโดเลมีเลโดลาซอลลา เลโดลาซอลลาโดเลโดลาซอลลาโดลาเลโดลาซอลลาโดเลมีเลโดลาซอลลา อ่าเอาใหม่นะครับท่อนที่ห้านะครับสองบรรทัดต่อเนื่องเลยนะครับผม สังเกตนะครับ ซอนซอนผมจะไม่ดีดนะครับจะใช้ตบเอานะครับผมใช้ตบสายนะครับผม เลโดลาซอลลาโดเลโดลาซอลลาโดลา เลโดลาซอลลาโดเลมีเลโดลาซอลลา เอาใหม่ครับ เลโด ลาซอลลาโดเลโดลาซอลลาโดลาเลโดลาซอลลาโดเลมีเลโดลาซอลลา อีกรอบครับ เลโดลาซอลลาโดเลโดลาซอลลาโดลาเลโดลาซอลลาโดเลมีเลโดลาซอลลา ถ้าดีดเร็วๆจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือถ้าเราไม่ตบสายมันดีดไม่ทันนะครับผมอ่ะเริ่มเลยครับผม เอาใหม่ครับ ประมาณนี้ครับผมประมาณนี้ อ่ะทีนี้จะเล่นตั้งแต่เริ่มใหม่นะครับหนึ่งถึงห้าเลยนะครับหนึ่งถึงห้า หนึ่งรอบนะครับผม ไม่เอาโน้ตนะครับไม่เอาโน้ตอ่ะโอเค ทีนี้ ลองโน้ตด้วยนะครับผม ลาลาลาทีลาซอนฟาฟามีเลเลมีฟามีฟาลาฟามีเลเลลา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 เลทีลาฟาฟามีเลเลมีฟามีฟาลาทีเลฟาเลมีลามีโดเรมีลาซอนมีเลมีโดเรมีลามีโดเรมีลาซอนมีเลโดลาซอนลาเลโดลาซอนลาโดเลโดลาซอนลาโดลาเลโดลาซอนลาโดเลมีเลโดลาซอนลา โอเคนะครับเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าก็จะเป็นท่อนที่หก ถึงท่อนที่สิบสามนะครับผม ผมก็จะกลับไปหัดตั้งแต่คลิปวันนี้ด้วยให้มันคล่องนะครับคือผมยังไม่คล่องนะครับยังไม่คล่องเพราะว่ารีบรีบเอาโน้ตรีบฝึกมาทั้งหมดเลยครับให้ให้เล่นได้ทั้งหมดก่อน ไอ้เรื่องคล่องเราค่อยมาฝึกทีหลังนะครับเนาะก็มาแบ่งปันกันก่อนเรียกว่าฝึกไปพร้อมกันเลยบ่มีไผได้ลื่นกันว่าสันต่อครับ ฝึกไปพร้อมกันครับนี่แหละมันจังมวลเนาะครับเนาะแบบนี้แหละมันค่อยเป็นตำมึงนะครับเนาะคือกายว่าผมเนาะอยากบอกสามสิบหกท่อนนะครับดูกันจะจะ หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ด ต่อ ยี่สิบสองถึงสามสิบหก เยอะมาก แล้วยังไม่จบนะครับนี่ยังบ่จบนะครับผมยังบ่จบ ยังตามหาท่อนที่สามสิบเจ็ดอยู่นะครับผมคือบางทียังไม่มีใครออกมาสอนผมก็จะ ไปแกะจากที่เขาเล่นเล่นสำเร็จมาแล้วว่างั้นเถอะอ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจเนาะเป็นกำลังใจจะได้ หาลายใหม่ๆมาแนะนำนะครับก็มีแนะนำมานะครับหลายลายเช่น เซิงบังไฟ ลมพัดไผ่ลมพัดไผ่นี่ก็คือลายสีลายสีโคตบุญนะครับ ลายสีโคตบุญแล้วก็ โอ้มีหลายลายที่แนะนำมาซึ่งผมก็ก็พอมีรถบ้างแต่ว่าคือมันยังไม่ชัวร์ครับยังไม่ชัวร์ก็เลยขออภัยไว้ด้วยก็คือรอรอก่อนนะครับผมก็ใจเย็นๆหรือว่าไปฝึกกับอาจารย์ท่านอื่นก่อนก็ได้แล้วค่อยมาเล่นไปพร้อมๆกันนะครับเนาะโอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวก็จะไปฝึกต่อนะครับโอเคครับอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปฝึกต่อครับมืออื่นจากที่ได้พอกันบ่เดี๋ยวเมืองเนาะครับเนาะโอเค